สองเคล็ดลับในการทำให้วิตามินซีที่กินเพิ่มความใสที่หน้าสองเท่านะครับ แฟนๆถามมาเยอะมากเลยก็เลยมาตอบดีกว่านะครับในไลฟ์เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราทานวิตามินซีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าทาน หนึ่งพัน มิลลิกรัมแล้วร่างกายจะดูดซึม หนึ่งพัน มิลลิกรัมไม่ใช่นะครับ ร่างกายจริงๆเราจะดูดซึมวิตามินซีประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมเท่านั้นดังนั้นต่อให้คุณกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมคุณก็ดูดได้แค่ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย วิธีการง่ายๆของผมนะครับมีอยู่สองเทคนิคด้วยกันเทคนิคแรกจะง่ายหน่อยก็คือถ้าคุณมี หนึ่งพัน มิลลิกรัมอยู่แล้วคุณหักครึ่งแล้วกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับครึ่งเม็ดตอนเช้าแล้วก็ครึ่งเม็ดตอนเย็นอันนี้คือวิธีการง่ายๆในการที่คุณจะสามารถเพิ่มอัตราการดูดซึมของวิตามินได้แทนที่คุณจะกินหนึ่งเม็ดตอนเช้าแล้ววิตามินซีดูดซึมได้แค่ห้าร้อยมิลลิกรัมคุณก็หักไอ้เม็ดพันหนึ่งของคุณที่กินปกติอะกินครึ่งเม็ดตอนเช้ากับกินครึ่งเม็ดตอนเย็นคุณเห็นไหมว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมเท่าเดิมแต่พอเพิ่มจำนวนมื้อไปเป็นสองมื้อต่อวันคุณจะได้วิตามินซีดูดซึมเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับทำให้หน้าคุณใสขึ้นสองเท่านะครับข้อที่สองอันนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายถ้าเกิดกระปุกแรกของคุณเป็น หนึ่งพัน มิลลิกรัมแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยกลืนมันบาดคอคุณหมอทีมเพราะว่าเวลากลืนเนี่ยมันมีรอยหักด้วยมันกลืนลำบากนะครับผมแนะนำเทคนิคที่สองก็คือคุณไปซื้อวิตามินซีที่มันเป็นเม็ดห้าร้อยมิลลิกรัมอย่างเช่นมี Blackmores Offer C หรือมีพวก Vista ห้าร้อยมิลลิกรัมแบบนี้นะครับแล้วคุณก็จะสามารถทำให้วิตามินซีเนี่ยมันเม็ดเล็กลงโดยที่คุณไม่ต้องไปหักมันก็กินห้าร้อยมิลลิกรัมตอนเช้าและห้าร้อยมิลลิกรัมตอนเย็นผมแถมให้อีกวิธีนึงแล้วกันเป็นวิธีที่สามก็คือถ้าอยากให้วิตามินซีเนี่ยทำให้หน้าใสมากขึ้นอีกกระตุ้นคอลลาเจนที่ดีขึ้นอีกแนะนำเป็นวิตามินซีที่เป็นกลุ่มของ Bio C บี ไอ โอ แล้วก็วักแล้วก็ตัว C Bio C กลุ่มนี้ก็แปลง่ายๆตรงๆก็คือเป็นวิตามินซีที่ไม่ได้สังเคราะห์ขึ้นมาเป็นวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติที่คุณเจอบ่อยๆก็อย่างเช่น Blackmore Bio C Amway Bio C นะครับหรือว่าเป็นพวกสารสกัดจากเชอร์รี่สารสกัดจากส้มสารสกัดจากมะนาวพวกนี้ครับพวกนี้เป็นวิตามินซีที่คุณจะสามารถได้สารพฤกษเคมีหรือสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับคุณด้วยแทนที่คุณจะได้วิตามินซีอย่างเดียวคุณจะได้วิตามินซีพร้อมกับสารต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นเบิ้ลสองเท่าในขณะที่คุณกินแค่ครั้งเดียวพร้อมกันดังนั้น ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับฝากข้อความไว้กับแอดมินผมเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินผมเขาจะเก็บรวบรวมให้เพราะช่วงนี้มีคนถามเยอะมากเลยว่าวิตามินซีกินอย่างไรนะครับให้ถูกต้องจริงๆมันไม่มีวิธีกินถูกต้องหรอกเพราะว่าวิตามินซีจริงๆนะครับเขาบอกว่าให้กินวันละหกสิบมิลลิกรัมเองแต่อันนั้นมันกินกรณีที่ป้องกันเลือดออกตามไรฟันเนาะแต่จริงๆแล้วเราอยากได้หน้าใส ควบคุมความมันบนใบหน้าแบบผมเนี่ยปกติผมเป็นคนที่หน้ามันพอเราทานวิตามินซีเข้าไปเช้าห้าร้อยเย็นห้าร้อยมิลลิกรัมมันก็เลยควบคุมความมันบนใบหน้าได้ดีตอนนี้ตอนเย็นและหน้าก็ยังไม่มาเลยนะแต่ว่าก็ไม่มันเลื่อมอะไรไม่ได้หัวเหม่งสะท้อนเหมือนบางคนที่แบบว่าปล่อยให้ความมันบนใบหน้ามีเกินความจำเป็นอ่ะโอเคนะสรุปง่ายๆนะครับสองวิธีในการกินให้วิตามินซีทำให้หน้าคุณใสเพิ่มขึ้นสองเท่าคือถ้าคุณมีเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมให้แบ่งครึ่งหนึ่งกินเช้า และเย็นอย่างละครึ่งเม็ดแต่ถ้าคุณง่ายกว่าอันที่สองคือกินเป็นเม็ดห้าร้อยมิลลิกรัมเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้หรือสามถ้าให้ดีกว่านั้นไปหาซื้อวิตามินซีที่เป็นสารสกัดก็ได้ส่วนวันนี้มีคนเข้ามานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ นูซีบีที่พี่สาวผมที่เป็นเภสัชกรเนี่ยคิดค้นให้นะครับสกัดจากพืชทั้งหมดเลยแล้วแถมวิตามิน บี หนึ่ง ถึง สิบสอง ใส่เข้าไปในวิตามินซีด้วยหมดแล้วนะครับผมออกมาล็อตสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กระปุกภายในเจ็ดวันหมดแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับก็ล็อตหน้าล็อตที่สามจะมาประมาณวันที่เจ็ดพฤศจิกายนดังนั้นเจ็ดพฤศจิกายนส่งข้อความมาถามอีกทีหนึ่งนะครับว่าสินค้าเข้ามาหรือยังนะเพราะว่าสินค้ามาเร็วไปเร็วเคลมเร็วมากๆเลยนะครับโอเครักแฟนๆทุกคนนะครับมีคำถามเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทีมงานผมรวบรวมแล้วก็มาบอกผมอีกทีนึงรักทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใน Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team วันนี้เราจะคุยกันเรื่องข้อดีของการกินกล้วยมื้อเช้าซึ่งโหหลายคนบอกว่ามันเป็นผลไม้ basic มากเลยแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าถามว่าใครกินกล้วยทุกเช้าหรือเปล่าน้อยมากครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดว่ากล้วยมันก็ไม่มีอะไรมากแต่ผมจะบอกว้าวกล้วยมันมีความลับหกอย่างนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team ตอนใกล้ๆสามทุ่มนะครับสวัสดีครับ